มาดูตัวอย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเนาะก็คือ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะมีการทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วชาวบ้านชาวช่องนะสาธุชนก็จะหาโอกาสหมั่นในการสั่งสมบุญนะคราวนี้เนี่ยเมื่อสั่งสมบุญเนี่ยเพิ่นมีชายผู้หนึ่ง น่าจะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของการสั่งสมบุญนี่แหละนะว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ด้วยว่าฐานะเนี่ยยากจนมาก ยากจนขนาดที่ว่า ไม่มีเงินที่จะ ไปซื้ออาหารมาใส่บาตร แต่ตัวเองเนี่ยอยากจะใส่บาตรมากเลยอยากจะใส่บาตรแล้วยังไง อ่าอยากจะใส่บาตรแต่ว่าไม่มีเงิน ก็เลยไปรับของที่เขาได้บริจาคทานเนาะ ที่มีเศรษฐีมีใครต่างๆเนี่ยมาแจกข้าวของมาแจกอาหารเนี่ยไปรับมาอาหารที่รับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะปราณีตเท่าไหร่หรอกแต่ก็รับมาแล้วก็คิดว่าเออเนี่ยอยากจะใส่บาตร ก็เลยไปหาพระแล้วก็นำสิ่งตัวเองเนี่ยไปรับมาเนี่ยไป ถวายพระ พระท่านก็รับนะรับ แต่พอถึงเวลาฉันท่านก็ไปฉันรวมกันแล้วก็มีญาติโยมเนี่ยมาถวายเต็มศาลาเลยนะ แล้วภัตตาหารเนี่ยก็โอ้โหหลากหลายมีความปราณีตกันมากมายเรียกว่าล้นเหลือ พระท่านก็ฉันในสิ่งที่เรียกว่าเออมันดูค่อนข้างจะปราณีตเนี่ย กันหมดเลยแต่ภัตตาหารที่ชาย ยากจนคนนี้ถวายเนี่ยยังไม่ได้ถูกแตะเลย ชายยากจนผู้นี้ก็ไม่เห็นนะ แต่ข้อดีของท่านคือท่านไม่น้อยใจนะ ท่านไม่น้อยใจแล้วเกิดความเออเข้าใจเออพระภิกษุท่านเออท่านก็ไปคงจะเลือกฉันในที่ปานีนี่แหละจริงๆพระท่านก็ฉันอะไรก็ได้นะ แต่ในที่นี้คือเข้าใจว่าคงจะเอาไปรวมกันเป็นเป็นกองกลางแล้วก็อ่ารับไปฉันกันอย่างนั้นน่ะ ชายยากจนผู้นี้ก็มีความคิดว่าอยากจะถวายภัตตาหารที่ปราณีตสักหน่อย สักครั้งหนึ่งในชีวิตทำยังไงดีเลยมีความคิดก็คือว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ให้ลูกสาวเนี่ยไปทำงานที่บ้านเศรษฐี นะไปอยู่บ้านเศรษฐีเลยไปรับใช้อยู่บ้านเศรษฐีนี่แหละ เศรษฐีก็ให้เงินมาสิบ สิบสองขาปานะ ก็เลยนำเงินสิบสองขาปานะเนี่ยไปซื้อภัตตาหารดีๆมาแล้วก็ได้ถวายพระ